ครับผมวันนี้ก็จะมาแกะกล่องนะครับ unbox ตัว DJI osmo pocket 3 นะครับ ซึ่งก็นี่มาได้มาแล้วอยู่ในมือตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองแกะกล่องกัน มา ก็นี่คือ DJI osmo pocket 3 นะครับ Creator Combo นะ จะมาแกะกล่องกัน เพิ่งได้มาวันนี้นะ หลังจากที่จองไป โอ้ตั้งแต่ กลางเดือนพฤศจิกาเนาะก็ 2 เดือนกว่านะครับ วันนี้เพิ่งจะได้ มาลอง กันเลยดีกว่า เริ่มจาก ดูรอบๆกล่องกันนะฮะ ก็จะเป็น พลาสติกหุ้มกล่องกระดาษเนาะ ด้านหน้าของกล่องก็จะมี ตัวเขียนว่า DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo นะครับ แล้วก็เป็นรูปของ ตัว DJI นะ ด้านล่างตรงนี้นะฮะ เขียนว่า มี Wide Angle Lens นะครับ แถมมาให้ แล้วก็มี DJI Mic 2 Transmitter นะครับ เป็น Wireless แล้วก็มี แบตเตอรี่ Handle นะครับ นะฮะด้านหน้า ด้านข้าง ข้างขวานะฮะก็ DJI โลโก้เฉยๆนะฮะ ด้านหลัง อ๋อ นี่ข้อมูลเยอะเลยนะ เห็นไหมเนี่ย ก็จะตรงนี้นะครับ Osmo Pocket 3 เนาะ บอกว่าเป็น 1 นิ้ว CMOS sensor นะครับ 1 นิ้ว CMOS แล้วก็ 4K 120 นะฮะ แต่มีดอกจันเล็กๆไว้ มียกกำลังหนึ่งไว้นะฮะ นี่ไง ข้อมูลยกกำลังหนึ่งก็คือ 4K 120 video recording is only supported in slow motion mode อ๋อ ก็คือสำหรับถ่าย slow motion เนาะสำหรับอันนี้ อันที่ 2 rotatable ฮะ rotatable screen with orientation <laughs> control โอเค จอ 2 นิ้วหมุนได้ แล้วก็อันนี้ พูดอ่านภาษาไทยเลยแล้วกัน กันสั่น 3 แกนนะครับ เป็นแบบ mechanical นะครับ กันสั่นเนาะ เป็นแบบ ไม่ใช่ดิจิตอลนะ แล้วก็มี Active Track 6.0 นะครับ Full Pixel Fast Focusing ก็คือโฟกัสเร็วขึ้น มี 10 บิต D-Log 10 บิตนะครับ เป็นถ่ายภาพแบบ Log ได้นะฮะ บันทึกเสียงเป็นสเตอริโอนะครับ แล้วก็ อันนี้คือ Pocket Size สามารถพกพาได้นั่นเองนะครับ ส่วนนี้ของที่อยู่ในกล่อง ในนี้มีอะไรบ้าง ที่หาไม่ได้ที่หาดิ เป็นการรีวิวการแกะกล่อง Osmo Pocket 3 นะครับ แต่ว่าเราถ่ายด้วยกล้อง Osmo Pocket 2 ตัวนี้ที่ใช้อยู่นะครับ โอเค ใช้ตัวเก่าถ่ายตัวใหม่ อ่ะมาดูของในกล่องที่เขาบอกว่าจะมีเนาะOsmo Pocket 3 มีแน่ๆหนึ่งอันนะฮะแล้วก็มีProtective cover มีเคสหนึ่งอันนะ มีไมค์หนึ่งตัว เป็นไมค์ wireless เนาะ แล้วก็มี ที่ต่อตูดนะครับที่ต่อตูดอันสั้น1/4 นิ้วนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ handle เป็นที่ต่อตูดตัวยาวที่เป็นแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ บอกว่าเป็น mini tripod นะครับมันจะมีขาตั้งเล็กๆนะครับ แล้วก็มีสาย Type C ให้หนึ่งเส้น มี carrying bag มีถุงใส่ด้วยนะครับแล้วก็มีแม่เหล็กติดไมค์นะครับเอาไว้ติดเสื้อแล้วก็มี windscreen หรือว่า cat dead ติดไมค์เนาะ wide angle lens นะครับแล้วก็ อันนี้ มีสายห้อยนะครับสายห้อย มีแอป support ทั้ง Apple แล้วก็ Android เนาะ จริงๆเขาก็รู้หมดแล้วแหละ นี่ก็มีเว็บไซต์ DJI นะครับ ด้านล่างอ๋อมีภาษาไทยตรงนี้แปะมา ตรงนี้บอกว่า made for iPhone นะครับ ผมใช้ Android สิ ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกัน มาแกะเลยดีกว่า นี่กรรไกร ต้องกรรไกรคัตเตอร์ กรรไกรแล้วกันนะ แกะไม่สวยนะครับ พลาสติก แกะไงต่อ ทางล่างด้านล่างนะ หรืออ๋อต้องคัตเตอร์ตัด นะครับ แป๊บนึง เขาบอกด้านนี้ อ๋อเขาไม่ต้อง <laughs> เขามีที่ให้ดึงตรงนี้มีลูกศรให้ดึงครับไม่ต้องใช้คัตเตอร์ก็ได้ ก็เราก็ไม่รู้นะ แกะ ด้านบนนะครับ เปิดฝามา สิ่งแรกที่เจอนะครับก็จะเป็น พริกป่นมาม่าเนาะ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะ กันชื้นนะครับ นี่นะครับ โอเคต่อไปก็มาดู นี่นะข้างในจะเป็นซองพลาสติก อึบอึบอึบออกมานะครับ น่าจะอยู่ในนี้แหละแต่เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนเนาะมาดูข้างในกล่อง ที่เหลือก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็น คู่มือ Safety Guideline เป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ Safety Guideline ไว้นี้ อันนี้เป็น A must have app for DJI use ก็เป็นเรื่องของ QR code โหลดแอปนะครับ มีแอปตัดต่อ Live Cut มี กัดเป็น QR code ให้ตัดต่อ เอ้ย QR code ให้โหลดนะครับ ต่อไป อันนี้ โอ้ซองมัน รู้สึกดีนะ มันเป็นแบบซองด้านๆ เห็นโลโก้นี่อันนี้เดาว่าเป็น สติกเกอร์นะฮะ น่าจะใช่แหละ ปึ๊บ นี่ สติกเกอร์ DJI นะฮะ นี่ฮะ สติกเกอร์ วางนี่กับ ปึ๊บ มีหลายแผ่นด้วยนะ อันนี้เป็น รูปสี่เหลี่ยม มี DJI แล้วก็ นี่เป็นรูปคล้ายๆ Memory Card นะครับ Bring the memory card โหล เป็นการ์ดเตือนให้เป็นสติกเกอร์เตือนให้เอา Memory Card ไปด้วยอย่างเงี้ย ฮะก็จะเป็นสติกเกอร์ฮะหลากหลายแบบ นี่ก็เป็นสติกเกอร์ DJI เป็นเหมือนกับเหรียญตาติดงี้แบบเหรียญ แล้วก็มีสติกเกอร์รูปโดรนนะฮะ รูป กันสั่น อันนี้เป็นโลโก้ DJI เหมือนกันแต่ว่า ดูล้ำๆนะ มีความเป็นนี่เป็นกล้องDJI Action นะฮะ นั่นแหละเป็นรูปเทคโนโลยีเขาที่เขามีนั่นแหละ นี่อันนี้ตรงนี้เป็น Pocket นะครับ Pocket ตรงนี้ ก็เป็นเอาผลิตภัณฑ์มาดีไซน์ให้เป็นตัวโลโก้สวยไปแบบหนึ่ง นะครับ นี่ วางนี่กับ สติกเกอร์ก็หมดละ ยังไม่หมดนะ อันนี้มี Quick Start Guide ก็เป็นคู่มือนะครับ มีอะไรอีก อันนี้ อะไรอ่ะ ภาษาอังกฤษ ช่างมันที่จะด่าน <laughs> นี่กล่อง นี่คือหมดแล้วนะในกล่องนี้หมดละ ก็จะมีกล่องนี้อันหนึ่ง อันนี้ก็เดาว่าเป็น สายชาร์จไหม ไม่รู้ เอ๊ะ เคสเหรอ มันเป็น <laughs> มันมีสองอันอย่างนี้นะ อันเนี้ยกล่องว่างๆ อันนี้มีของอยู่ แต่เราจะดึงออกมายังไง อันนี้ออกแล้ว เคส อ๋อ นี่คือเคสนะฮะ มาดูซิเคสเป็นยังไง โอ้ย ดูดิ มีคู่มือของเคสบอกด้วยนะครับว่า ดูเคส นี่นะครับ ก็ มีให้ตรงด้านนี้เอาไว้ใส่ wide angle lens นะครับ มีบอกด้วยว่าเอาไว้ใส่อะไรบ้าง ก็เอาใส่นี้ปุ๊บ ก็เป็นเคสนะครับ อ่ะ เราเห็นเคสแล้ว ตั้งไว้นี่ อันนี้ก็เป็นคู่มือ protective cover ว่าใส่ยังไง เอาอะไรไว้ตรงไหนนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อไปก็มาดูไอ้ถุงนี้ มาดูไอ้ถุงนี้ อันนี้เก็บไว้นี่ก่อน เคสอยู่นี่ ในถุงนี้นะครับ เป็นพลาสติก พลาสติก พลาสติก ฉีกถุง ปึ๊บ อ๋อ ถุงทิ้งไปนะครับ เป็นกระเป๋า ผ้านะฮะ ความรู้สึกก็โอเค นี่ DJI ตรงนี้ มีโลโก้นะครับ มีแท็ก ภาษาจีน ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น รัสเซีย อังกฤษ มีไทยไหม ไต้หวัน เดนมาร์ก อิตาลี ฝรั่งเศส เอสปานยอล PT นี่อะไร โปรตุเกสเหรอ เนเธอร์แลนด์ ไม่มีไทยเว้ย ไม่มีภาษาไทยครับ เกาหลี ไม่มีภาษาไทย ไม่เป็นไร รูดซิปกันดีกว่า เนี่ย เปิดมาแทนเห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 นี่นะครับ อาจจะมืดๆหน่อย <laughs> ย้อนแสง ที่สะดุดตาเปิดมานะครับ ก็จะเจอตัว Osmo Pocket เลยอยู่นี่ นี่นะครับ ใหม่ๆ ซิงๆ ยังไม่ถูกแกะ สติกเกอร์ปิดหน้าจอเลย นี่คือตัว Osmo Pocket 3 นะครับ ที่รอคอยกัน โอเค มีอะไรอีก เอาวางไว้นอนไว้นอนไว้ ฝั่งซ้ายนะครับแบบนี้ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ที่เห็นโดดเด่นมาก็คือตัวนี้ นี่ เป็นไมค์ wireless นะครับ ซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือ ชาร์จ USB-C ก็ปกติเนาะแต่ว่ามัน record ในไมค์นี้ได้เลยนะครับ ข้อดีของมันคือ record ในไมค์นี้ได้เลย แล้วก็ record เข้าตัว Osmo Pocket 3 ได้ด้วยทำให้ แม้สัญญาณจะขาดหายไปเสียงเขาจะยังมีอยู่ตอนตัดต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของไมค์ตัวนี้ แล้วมันเป็นแบบเนี่ยใสๆนะ มองเห็นวงจรข้างในด้วยนะ เออเท่ดี มีแบบคลิปหนีบในตัวด้วย สะดวกสบาย พึบพึบพึบนี่ ตรงกลางอีกอันนึงนะครับ อันนี้ ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นตัว ต่อตูดนะ ต่อตูดอย่างนี้ แล้วก็จะได้แบตเตอรี่เพิ่มนะครับ นี่ให้มันแก๊กๆอย่างนี้ ไฟขึ้นทันที มันก็จะยาวขึ้นหน่อย จับถือประมาณนี้นะครับ นี่เทียบดูเลย อันนี้รุ่น 2นี่รุ่น 3 ดูขนาด อ๋อเดี๋ยวนะ เสียบตู้ไฟขึ้นเลย เดี๋ยวให้ดู ฉีกเลยแล้วกัน อ๋อ จะบอกจำนวนแบตเลยว่าข้างบนเหลือกี่เท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ เหลือข้างล่างเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วเขาบอกให้หมุนอย่างนี้ หมุนด้านไหนอะ หมุนด้านนี้ปึ๊บ ทำงานแล้วอ๋อ นี่นะครับขนาดตัว 3 จะใหญ่กว่าตัว 2 ประมาณนึงเลยแหละ ดูดิ <laughs> ขนาดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ดูเมนูกัน ค่อยว่ากันวันนี้ unbox ก่อน อ่ะปิดไป ปิดแล้วมันจะปิดเอง ตึ้ง โอเค เอามันชาร์จด้วยเหรอก็เสียงนี้มันชาร์จด้วยเหรอ57ไป59แล้วเสียบนี้มันก็จะเป็นชาร์จกันแบบ มันก็จะเป็นการชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเสียบไว้ก่อน แล้วก็อีกอันนึง ในช่องเดียวกันอันนี้เป็นขาเตี้ย ขาตั้ง3เป็น mini tripod นะ นี่ mini tripod นี่เล็กๆนี้ น่ารักเลย ดูดีนะ ก็หมุนๆต่อตูดได้เลยนะครับ อ่ะ mini tripod ยังมีอะไรอีกไหม ยังมีมุมนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ตัวต่อตูดแบบสั้นนะฮะ เขาคงมีชื่อเรียกของเขานะเขามีชื่อเรียกนะ เราเรียกตัวต่อตูด โอเค นี่นะฮะ แบบสั้นก็นี่ก็เอาไว้ต่อตูดแล้วก็ กดเพื่อปลดล็อกตรงนี้ตึ๊ดๆแล้วก็นี่ฮะข้างล่างมีสกรู 3.4 เอาไว้ต่อเชื่อมแล้วก็สามารถชาร์จได้ตรงนี้นะครับ แต่ผมก็คงคิดว่าผมจะใช้ตัวยาวแหละตัวสั้นคงไม่ค่อยได้ใช้ อ่ะแต่ว่ามันมีมาให้นะ ในซองหมดยังเฮ้ยยังไม่มีไม่หมดยังไม่มีอะไรยังไม่หมด ก็มีสายนะครับ C to C เนาะ แล้วก็ ยังมี อันนี้อยู่ในซองนะ อ๋อสายคล้องข้อมือนะ แล้วมี cat dead ติดใหม่ แล้วก็สายคล้องข้อมือ จะเอาไปร้อยใส่ธรรมดานะครับ แค่ได้ติดไมค์ติดยังไงหรอ โหเร่มันมีรูตรงนี้มันเอาไว้เสียบ โอ้เราสามารถเอาใช้ไมค์สายได้ด้วยนะ ถ้าเรามีไมค์ลาวาเลียนะครับ ก็เสียบปุ๊บแล้วก็ ใช้ตัวนี้เป็น wireless ไม่ต้องใช้เป็นไมค์ก็ได้ แต่ถ้าเราจะใช้เป็นไมค์แล้วก็เอาปิดอย่างนี้ แทนคลิก ก็จะได้ไมค์หัวปุยๆอย่างนี้นะครับ นุ่มๆ กันลมเนาะเวลาพูดในที่ที่ลมแรงๆ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ โอเค หมดแล้วนะ หมดแล้วใช่ไหม แล้วก็มีสุดท้ายครับ ปิดท้ายด้วย พริกผงมาม่านะครับ โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ ข้างล่างของ แกะกล่อง unbox osmo pocket 3 นะครับ ก็จะมีของประมาณนี้เลย ส่วนการรีวิวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดู โอกาสต่อไป <laughs> ชุดนี้ไม่มีแถมมาเนาะชุดนี้ราคา คือบอกราคา ชุดนี้ราคา 21,900 บาทนะครับ ก็ผ่อนยาวๆกันไปรูดบัตรผ่อนกันไปนะครับ แล้วก็ไม่มีแถม memory card นะ ผมก็เลยไปซื้อ memory card ตัวนี้เพิ่มมาอีก 256 กิกนะครับ speed 200/140 ตัวนี้ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามที่ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นแหละ <laughs> บ๊ายบาย ก็ว่าอยู่ทำไม ตอนรีวิวตอนแกะกล่องเมื่อกี้รู้สึกว่าเอ๊ะของมันไม่ครบหรือเปล่า ผมก็มาดูว่าอ๋อมันยังเหลือในมุมซ่อนอยู่ตรงนี้ นี่นี่ขาวๆข้างในนี่เห็นไหม นี่สองอันนี้ ผมก็ว่าอยู่ทำไมมัน ตอนอ่านในกล่องมันอีกแบบหนึ่งแล้วทำไมตอนมาไม่เจอนะอ่ะแถมนะครับ <laughs> ในกระเป๋าเนี่ย มุมขวามุมซ้ายบนนี่นะ อันนี้นะฮะ อันนี้เป็น wide angle lens อย่างที่บอกนะฮะตัวทำให้ภาพมันกว้างขึ้นเนาะ นี่ นี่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  อยู่ในซองนะฮะ เล็กๆนี่ครับ ก็ เป็นแม่เหล็กนะครับ ไปแปะ แปะกับเลนส์ เดี๋ยวนะ ผม คว่ำได้ใช่ไหม นี่นะฮะ ผมเปิดตรงนี้ เนี่ยเราก็แปะ นี่นะฮะแปะไปเลย จะลองแปะดูนะ ปึ๊บมันก็เป็นแม่เหล็กดูดปึ๊บนี่นะก็เป็น wide angle lens แบบนี้นะครับ ก็ไว้แปะ ก็แข็งแรงประมาณนึงเนาะ แต่ก็ต้องระวังมันหล่นหายด้วย อันเก่าผม ของ Pocket 2 ตัวเนี้ย ผมมีเหมือนกันนะ แถมมาแต่ว่า หล่นหาย <laughs> ทีนี้เวลาเก็บนะครับ ก็เขาบอกให้เก็บในนี้ ในไอ้ เคสตัวนี้นะครับ wide angle lens ก็ให้แปะไปอย่างนี้ มันน่าเป็นแม่เหล็กมาให้ด้วยปะ อ๋อเป็นแม่เหล็กเหมือนกัน ก็มีแรงดูอ๋อแข็งแรงกว่าเดิมนะ น่าจะไม่หล่นหายง่าย แล้วก็อีกอันนึง อันนี้นี่ อันสุดท้ายนะครับ เป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กเอาไว้ ดูดไมค์นะครับ ใช่ไหมนี่ไง ดูดไมค์ติดอย่างนี้เลยแล้วเราเอาแม่เหล็กเนี่ยไว้ในเสื้อแล้วก็ไว้ในเสื้อข้างในแล้วก็แปะ นะฮะอย่างอันนี้รุ่นเก่ามันไว้หนีบไงใช่ไหม สมมติผมเอาอันนี้ไว้ในเสื้อ ผมก็แปะเลย แบบนี้ นี่ ไม่ต้องหนีบนะฮะแล้วก็มัน กันหนีบอ่ะมันก็จะได้ตรงคอเสื้อใช่ไหมมันก็จะใกล้ใกล้ปากประมาณหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็น อย่างเงี้ยมันก็สามารถปรับระดับได้ ไว้ต่ำๆได้นะครับ ไม่หลุดไม่หลุด ไม่หลุดโอเค ประมาณนี้ก่อน นะครับซึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยเขาก็จะให้ เก็บไว้ใน เคสเหมือนกัน ปึ๊บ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  เป็นแม่เหล็กนะครับเขียนว่า DJI นะครับแบบนี้ เล็กๆนะฮะ นี่ โอเค แล้วก็มาแปะไว้ในเคสนี้นะครับ ผิดด้านป่ะ ใช่ไหมเขาให้แปะตรงนี้ป่ะ มันเขียนว่าไงอ่ะ ใช่เลยเนาะอันนี้แหละ Black Promise เดาว่ามันใช่เหรอมันหนาๆนะ <laughs> โอเคประมาณนี้ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะเก็บของได้ บ๊ายบาย